สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามน้องเหมยลี่กันอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่เนาะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ขอไปสรุปผลประกอบการนะคะ ที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะ ทางหน้า Facebook นะคะ เหมยลี่นะคะ ก็ให้ กดไปที่ไบเยิร์นมิวนิกนะคะ ก็คู่นี้นะคะ จบเกมนะคะ ด้วยสกอร์เสมอ1-1นะคะ ก็ตายไปนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะบาเยิร์นนะคะ เสมอนะคะ น่าจะมีแต้มนำสักหน่อยเนาะ อ่ะเราไปดูกันต่อกับทางหน้า YouTube นะคะ ก็ สำหรับคู่นี้นะคะที่ให้ไว้เมื่อวานนะคะ ก็ครึ่งแรกนะคะ จบสกอร์ไปที่0-0นะคะ ไม่ได้กินนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมไปที่2-0นะคะ ก็สกอร์สูงไม่มานะคะ น่าผิดหวังเลยทีเดียวนะคะ กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะคะ คู่เมื่อวานนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องขอแก้ตัวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทีเด็ดวันที่ 6 นะคะ มีนาคม 2565 นะคะ วันนี้นะคะ เหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะ ลาลีกาสเปนนะคะ คู่ระหว่างเอลเช่นะคะ พบกับบาร์เซโลนานะคะ คู่นี้นะ แข่งกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ คู่นี้นะ เจอกันนัดล่าสุดตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 นะคะ เดือนธันวาคมปี 2021 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นทางฝ่าย บาร์เซโลนานะคะ เอาชนะมาได้ด้วยสกอร์3-2นะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์อยู่ที่2-0นะคะ ก็ ดูจากสถิตินะคะ ก็5 นัดหลังนะคะ ทุกนัดเลยนะคะ ที่เป็น 5 นัดหลังก็เป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะคะ เอาชนะมาได้นะ เรามาดู 10 นัดหลังนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านกันต่อเลยนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ในการเป็นเจ้าบ้านนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 5 นัดนะคะ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 นัดนะคะ ทุกคนส่วนสูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 5 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 5 นัด เช่นกันนะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ สำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ 5 เสมอ 5 นะคะ แล้วก็ยังไม่มีแพ้เลยนะคะ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีอยู่ที่ 8 นัด ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ กับราคาบอลนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เหมยลี่นะคะ แนะนำนะคะ สูงแรกในราคา 1 ลูกนะคะ รอให้บอลแข่งไปสักพักแล้วรอกดย้ำนะคะ รอราคาก็ได้นะคะ กดย้ำในราคา 0.5 ถึง 1 นะคะ คิดว่า 1 ลูกน่าจะมีแน่ๆนะ ส่วนเต็มเกมนะคะ แนะนำในราคา 2.5 นะคะ แล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะคะ กดไปเลยนะคะบาร์เซโลนานะ แนะนำน่าจะอยู่ที่1ถึง 1.5 นี่น่าจะมาแน่นอนนะคะ คิดว่า ครั้งนี้นะคะบาร์เซโลนาก็น่าจะเอาชนะมาได้เหมือนทุกครั้งนะคะ ก็แนะนำเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนชอบจัดขัดสวนน้องเหมยลี่กันได้เลยนะคะ น้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านนะคะ ก็พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆเนาะ ค่ะแล้วก็ก่อนจบคลิปนะคะเหมยลี่ก็จะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับกลุ่ม VIP นะคะยูฟ่า88นะคะ ในกลุ่มนะคะ มีเซียนหลายท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่บิ๊กจอเจดาวนะคะบางมีนพี่เป็ดนะคะ แล้วก็ปังเงียมนะคะ ก็นี่นะคะ เจดาวนะคะ ช่วงนี้ฟอร์มดีมากเลยนะคะ ใครติดตามเจดาวนะคะ ก็จะบวกกันแบบจุกๆกันเลยนะคะก็ใครนะคะอยากเป็นสมาชิกกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะจ๊ะแอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ